วัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ผมอยู่ในรถ isuzu D-MAX คันนี้เข้ามาอัปเกรดจอรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซี พี ยู Unisoc เอ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่ตัวนี้นะฮะ อยากได้อะไรเลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ จาก Google Play Store ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น จี หก RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ภาพความคมชัดเนี่ยระดับ สอง เค และจอของเราเนี่ย
จังไอ้จังบอกว่าไม่เคยกินสุกี้หม้อไฟล่ะ
ลื่นไหลและไวมากนะครับ สามารถใส่ซิมได้แชร์ hotspot จากมือถือได้ต่อ Wi-Fi ได้
ไม่รู้คืออะไรเหรอ สุกี้หม้อไฟ
ลิงก์ control พวงมาลัยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track นะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมกล้องถอยหลังเดิมนะครับ
ใส่ลงไปเยอะๆเอาไปต้มในหม้อแล้วก็กินอร่อยมาก
ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นกล้องเดิมรถเลยนะฮะ
เธอทำไมหม้อไฟอบั
ภาพสวยนะฮะ ต วนี้นะครับบอกเลยว่าสุดๆนะครับ
บ้านฉันก็มี
ในส่วนของการ touch screen นะครับ นี่เร็วมากนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Google Map ครับ ตัว Google Map เนี่ยเราสามารถที่จะสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ เช่น ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ระบบก็จะประมวลผลไวๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะแยกเล่นได้ สอง หน้าจอด้วยนะครับ เช่นเราเล่น Google Map เนี่ยคู่ไปกับแอป YouTube แบบนี้ได้เลยการประมวลผลไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ
นี้เรากินหม้อไฟทุกวันเลยอ่ะ
ไวมากนะครับตัวนี้
เห็นไหมล่ะ
ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์อาจยังไม่เปิดเมื่อคุณมาถึง
นี่ อ่า ตัวนี้นะฮะมี top spec สูงสุดถึงแรม สิบสองเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกินกันที่บ้านชินจังสิ
ก็ หากใครสนใจนะฮะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO ครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ มีหลากหลายจอหลากหลายสเปคให้เลือกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ